สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับนางแม ชาแนลนะคะ คลิปนี้จะนำความฝันมาฝากท่านผู้ชมค่ะ เป็นแนวทางตัวเลขจากความฝันของคนอื่นนะคะ ช่วงนี้ที่ประเทศไทยเราน่าจะเป็นช่วงวันหยุดค่ะ ไม่ว่าท่านผู้ชมจะไปไหนมาไหนทำอะไร ขอให้ระมัดระวังและเดินทางอย่างปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวดูความฝันเลยค่ะ ขอขอบคุณและขออนุญาตเจ้าของข้อมูลเจ้าของความฝันนะคะ สมาชิกท่านแรกค่ะ ท่านผู้หญิงฝันว่ามีคนถามว่าถูกหวยไหม หวยออก 19 นะ แล้วในฝันท่านถามเขาเพิ่มเติมเลขท้ายรางวัลที่ 1 3 ตัวคืออะไร เขาบอกตัวเลข 519 จากนั้นท่านผู้ฝันจึงไปดูที่ตัวเองเขียนไว้ในกระดาษที่จะซื้อลอตเตอรี่ เห็นมีตัวเลข 519 อีกด้วย ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงฝันว่าตัวเองได้ฆ่าผู้หญิงตายสองศพอยู่บนบ้าน แล้วศพมีกลิ่นเหม็นมากเลย ท่านผู้ฝันได้เอาผ้าคลุมไว้ แล้วเดินลงมาจากบ้าน มาบอกให้สามีโทรแจ้งตำรวจมาจับตัวเอง ท่านผู้ฝันเกิดวันที่ 23 เดือน 12 พ.ศ. 2519 บ้านในฝันเป็นบ้านของตัวเองคือบ้านเลขที่ 159 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงท่านฝันว่าคุณพ่อที่เสียชีวิตไปแล้ว เก็บกล้วยมาให้ ในฝันคุณพ่อเอากล้วยมาให้เยอะ ท่านผู้ฝันไม่ทราบจำนวน ความจริงแล้วคุณพ่อเสียชีวิตจริงๆ เมื่อท่านอายุ 51 ย่าง 52 ปี คุณพ่อเกิดเมื่อ พ.ศ. 2507 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงท่านฝันเห็นคุณแม่ตีน้องชายจนเสียชีวิต ซึ่งน้องชายของท่านอายุ 39 ย่าง 40 ปี ส่วนคุณแม่อายุ 64 ย่าง 65 ปี ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงท่านฝันเห็นคุณพ่อเสียชีวิต แล้วในฝันท่านเห็นคุณพ่อเสียชีวิต ลักษณะตายแล้วฟื้นอยู่อย่างนั้นสามรอบเลย ซึ่งความจริงคุณพ่อของท่านเสียชีวิตแล้วเมื่อท่านอายุ 57 ปี คุณพ่อของท่านเกิด พ.ศ.
507 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกฝากฝันของคนอื่น แล้วเขาฝันว่าพี่สาวของท่านถูกรถชน แล้วพาไปโรงพยาบาลไม่ทัน ทำให้พี่สาวของท่านเสียชีวิต ความจริงแล้วพี่สาวยังสบายดี ท่านเกิดวันที่ 21 เดือน 9 พ.ศ. 2539 อายุ 26 ย่าง 27 ปี ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงฝันว่าพระเขียนเลขในมือให้ ซึ่งในฝันท่านเห็นตัวเลขอาจจะไม่ค่อยชัด ตัวเลขที่ท่านเห็นคือ 853 หรือว่าเป็น 8853 หรือว่าเป็น 8535 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงฝันว่าตัวเองเก็บเงินแบงค์20ได้ แต่ว่าในฝันเงินขาดครึ่ง แล้วเลขท้ายที่ท่านเห็นในเงินที่เก็บได้ ลงท้ายด้วยตัวเลข 369 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงท่านฝันว่าน้ำท่วมห้อง แล้วในฝันที่แปลกคือ ท่านเห็นตัวเองว่ายน้ำเล่นอยู่ในห้อง ลักษณะคล้ายสนุกมากเลย ห้องที่น้ำท่วมที่ท่านฝันถึงอยู่ที่บ้านเลขที่ 717/9 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงมีสองความฝัน ฝันเห็นตัวเองและสามีเก่าอยู่ในบ้านที่เคยอยู่ด้วยกัน บ้านเลขที่ 78 หมู่ 6 สักพักหนึ่งในฝันสามีเก่าพาไปที่บ้านของเขา บ้านเลขที่ 79/3 อีกฝันหนึ่งฝันว่าได้กลับไปที่ทำงานเก่า ที่ทำงานเก่าเลขที่ 9 หมู่ 4 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงท่านแปลความฝันมาให้ด้วย ฝันว่าตัวเองได้ใช้มือถือถ่ายรูปเจ้าแม่กวนอิม แล้วในฝันเห็นคนแบกองค์พระสัตว์กระจายออกมา มีคนพูดบอกว่าให้ซื้อตัวเลข 13 นะ เบอร์ท้ายเบอร์โทรของท่านผู้ฝันคือ 4289 ท่านผู้ฝันอายุ 46 ปี ฝันต่อมานะคะจะเป็นความฝันสุดท้ายของคลิปนี้ที่นางแม่ได้เล่าให้ท่านผู้ชมฟังค่ะ ท่านสมาชิกผู้หญิงฝันว่ามีงูมารัดมือ แล้วงูอุจจาระทิ้งไว้ให้ท่านผู้ฝัน ในฝันท่านเห็นเป็นตัวเลข 916050 แนวทางตัวเลขจากความฝันเป็นเพียงความเชื่อและความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะ นำมาให้ท่านผู้ชมพิจารณาค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ นางแม่ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ขอขอบคุณทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอให้ทุกทุกท่านค่ะ โชคดีมีความสุข และสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ